นะครับหลังบ้านเลยทั้งหมดเลยก็เกือบจะ100หลอดเหมือนกันนะ สำหรับโคมที่ยากที่สุดก็คงจะเป็นโคมนี้นะครับ คือประแจนี่หล่นไม่ได้เลยนะครับด้านล่างนี่คือของสำคัญเลยเวลาใช้งานไปนานๆครับเจอฝนเจอความชื้นอะไรเข้าไปมันเกิดขี้ตะกรันเกาะทำให้หมุนแน่นทำให้แน่นมากๆถ้าดูลักษณะของหลอดไฟนะครับตรงขั้วหลอดมันแบบว่าเป็นสีน้ำตาลเลยแล้วก็ตรงขอบหลอดตรงนี้แตกนะครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมก็จะมาซ่อมระบบไฟภายในบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือ ทางเจ้าของบ้านเขาแจ้งมาว่าหลอดไฟโคมไฟรั้วตรงนี้มันไม่ติดนะครับ คาดว่าหลอดไฟน่าจะเสียนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเสียไปกี่หลอดนะแต่เยอะเลยเดี๋ยวเราต้องมาไล่เช็คดูนะครับว่ามีหลอดไฟทั้งหมดจำนวนกี่หลอดนะครับก็สองฝั่งเลยนะประตูรั้วด้านโน้นด้วยนะครับ นี้ด้านหลังโรงรถด้วย นะครับยาวไปถึงตรงโน้นเลย นะ ฝั่งโน้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เช็คว่ามีหลอดไหนที่มันเสียบ้างนะครับผมซึ่งโคมไฟในลักษณะนี้นะครับมันเป็นโคมคู่นะครับมีหลอดไฟ2หลอดแสงสว่างจะส่องลงด้านล่างแล้วก็ด้านบนด้วยนะครับด้านบนก็เช่นกันโคมหนึ่งจะมีหลอดไฟอยู่2หลอดครับผมแต่ว่าตรงนี้เราไม่สามารถเปิดไฟได้เพราะว่ามันเป็นระบบตั้งเวลาก็จะเช็คว่าหลอดไหนเสียก็คือต้องไป สั่งให้ตัว timer ตัวรีเลย์ timer มัน on เพื่อให้หลอดไฟติดนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างด้วยนะครับไปจนสุดเลยโน่นนะครับเกือบ100 เมตรนู่นละมั่งหลังบ้าน ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้นะครับผมก็จะมา on ตัว timer ก่อนนะครับ แกะฝาครอบก่อน ลักษณะตรงนี้คือตั้งแบบ auto ไว้อยู่นะครับ auto ก็คือกำหนดเวลาไว้นั่นเองทำงานตามเวลา แล้วก็มีปุ่มปิด off ด้านบนนะครับแล้วก็มีปุ่ม on ถ้าผมกดปุ่ม on ลงมาเนี่ยหลอดไฟจะสว่างเลยนะครับโดยไม่ต้องดูว่าเวลาจะเท่าไหร่นะครับไม่ต้องถึงเวลาก็ได้มันก็จะทำงานเลยนะครับเหมือนต่อตรงนั่นแหละครับ ผม on เลยนะครับ นี่ สังเกตปุ่มไฟ output ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปนับจำนวนหลอดไฟกันครับโอ้ย หลอดนี้นะครับคู่นี้ไม่ติดนะครับผมไม่มีแสงเลย อันนี้ด้วยนะครับ4ละ หลอดนี้ติดครับผมนี่ หลอดนี้ติดด้านบนก็ติด เนี่ยแล้วด้านบนก็ติดนะครับ ตอนนี้4หลอดแล้วนะครับ นับเลยนะครับผม นี่นะ6นะครับ8 10 12 18 20 22 24ก็สำหรับหลอดไฟนะครับ เขาจะเปลี่ยนเฉพาะถึงตรงด้านหน้าสระน้ำเท่านั้นเองนะครับถ้าเปลี่ยนทุกหลอดไปจนถึงท้ายนะครับหลังบ้านเลยทั้งหมดเลยนะครับ ก็เกือบจะ100หลอดเหมือนกันนะแต่ตรงนี้เปลี่ยนตามจุดตรงนี้ก็คือประมาณ46หลอดครับผมที่จะต้องเปลี่ยนนะ ก็เดี๋ยวคงแจ้งกับทางเจ้าของบ้าน ให้เตรียมซื้อหลอดมาก่อนนะครับส่วนจะเป็นยี่ห้อไหนก็ขึ้นอยู่กับทางเจ้าของบ้านเขาจะเลือกมานะครับผม46หลอดครับผมที่จะต้องเปลี่ยนแต่ปัญหาก็คือว่า คือโคมไฟตรงนี้นะครับ คือใหม่ๆเนี่ยมันก็ถอดง่ายนะครับคือตรงนี้ถอดยากมากๆเนี่ยขอบตรงนี้นะครับสังเกตรอยต่อตรงนี้นะตรงนี้เป็นตัวหมุนเพื่อจะทำการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ นี่คือมันแน่นมากๆนั่นเอง ส่วนใหญ่นะครับจะแน่นมากๆเพราะว่าโคมนี้มันเป็นโคมอลูมิเนียมเวลาใช้งานไปนานๆครับเจอฝนเจอความชื้นอะไรเข้าไปมันเกิดขี้ตะกรันเกาะทำให้หมุนแน่นทำให้แน่นมากๆก็ นะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องหาครีมที่ปากใหญ่ๆนะครับในการจับหรือไม่ก็ประแจคอม้าครับผมเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับตอนนี้เจ้าของนะครับเขาให้คนไปซื้อหลอดไฟมาแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะแกะฝาครอบก่อนซึ่งฝาครอบนี่มันถอดยากใช่ไหมครับเท่าที่หาเครื่องมือได้นะวันนี้นะครับก็จะใช้ประแจคอม้าขนาด4นิ้วนี่นะครับ เนี่ยเป็นตัวหมุนออกนะครับคลายเดี๋ยวถ้าหลอดไฟมาเราก็แค่ใช้มือหมุนได้เลยเพื่อจะได้รวดเร็วนะครับก็นี่นะครับจะใช้ประแจคอม้าคือมือนี่หมดสิทธิ์นะครับ ขอบมันก็ค่อนข้างเล็กนะ บีบแรงก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะแตก โอ้โหแน่นมากๆครับผม หลอดนี้ เอาใหม่ลองใหม่ นั้น เริ่มขยับนิดนึงครับ โอ้โห แล้วประแจคอม้านี่ หนักมากนะครับ นี่ครับออกแล้วครับ โอ้โห หนักสุดๆครับ นี่ หลุดแล้วครับ ด้านบนบ้าง ด้านบนนี่อาจจะง่ายเพราะว่า ตัวจับตรงนี้มันอยู่ด้านล่าง คือปัญหาคือ มันใหญ่นะครับ ด้านบนได้นะครับ พอยังชั่วนะด้านบนง่ายกว่าด้านล่างนี่แน่นมากๆครับผม ถ้าไม่มีประแจคอม้านี่หมดสิทธิ์ เดี๋ยวคมต่อไปเลยครับ หลุดแล้วครับ ตอนนี้ ได้ ตอนนี้ไม่ได้เลยครับแน่นมาก ขันโคมออกมา ลงมาด้านล่างเลยครับ ด้านล่างได้ด้านบนไม่ได้นะครับ มันต้องยึดแน่นๆครับ ต้องจับแบบตรงปลายเท่านั้นเอง นี่ ได้แล้วครับ หลอดไฟเสียนะครับ การเปลี่ยนหลอด โหถึงว่านะครับดูดิถ้าดูลักษณะของหลอดไฟนะครับตรงขั้วหลอดมันแบบว่าเป็นสีน้ำตาลเลยแล้วก็ตรงขอบหลอดตรงนี้แตกนะครับเห็นไหม ร้อนมาก คงจะร้อนจัดนะครับตรงนี้เขี้ยวมันด้วยนะเนี่ย เป็นปลอกเขี้ยวมัน โอเคครับเดี๋ยวก็ติดตั้งเข้าไปใหม่ตรงนี้คือ ที่เราถอดออกมาเพราะว่า มันถอดฝาครอบออกไม่ได้นะนี้ถอดได้แล้วลักษณะการติดตั้งนะครับเวลาเราขันสกรูไปตัวสกรูตรงนี้นะครับมันจะเข้าไปสลักล็อกอยู่ตรงร่องของเพจ ด้านล่างกับด้านบนนะครับ สังเกตว่านี่นะครับนะ นี่ เวลาเราขันสกรูไปสกรูมันจะล็อกตรงเพจตรงนี้นะครับ นี่เราก็สวมเข้าไปเลยนะครับ สวมด้านล่างขึ้นไปขันข้างบน มันก็จะ ยึดตามปกติของมันนะครับ สำหรับท่อตรงนี้ก็ ใส่เข้าในแคมป์เหมือนเดิมเรียบร้อยครับ สำหรับโคมที่ยากที่สุดก็คงจะเป็นโคมนี้นะครับ เพราะว่า คือ ต้องใช้ความระมัดระวังสูงมากนะครับไม่ใช่อะไรนะ คือประแจนี่หล่นไม่ได้เลยนะครับ ด้านล่างนี่คือของสำคัญเลย ถ้าหล่นไปงานเข้า ได้ครับผม จับให้มัน พื้นที่จำกัดตรงนี้ครับ ออกแล้วนะครับ โอ้ยังแน่นอยู่เลย โอเคครับผม หาใครครับ โอ้
หลอดคนละอย่าง
ครับ
อันนี้มันหลอดเท่าไหร่หรอ
หลอดละ50 บาทแกซื้อ ขอราคาส่งมา
ได้ไหม
ครับผมตอนนี้ หลอดไฟมาแล้วนะครับสั่งมาทั้งหมด น่าจะ50 หลอดนะ ครับเดี๋ยวค่อยเริ่มเปลี่ยนกันครับผม เปลี่ยนหลอดเลยครับ นี่ แบบนี้มันง่ายแล้วครับผม คือมันยากตรงที่ว่า ไอ้ ฝาครอบนะครับมันยากมันถอดออกยาก เปลี่ยนทั้งคู่เลยนะครับ หลอดไฟที่เปลี่ยนนะครับขนาด9 วัตต์ โคมลักษณะนี้นี่คือเวลาใช้งานเป็นนานๆนี่อาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้ได้นะครับคือมันเป็นเจอน้ำเจอฝนเข้าไปนะครับมันก็เลยทำให้เป็นขี้ตะกันเกาะคือถ้าตอนใหม่ๆคงไม่เป็นไร แต่ถ้าใช้นานเป็นนานๆ เจอฝนเจออะไรไปมันก็มีโอกาสนะครับ เปลี่ยนหลอดต่อไปเลยครับ ก็ล็อกให้พอดีพอดีมือนะครับไม่ต้องอัดแน่นมากก็ได้ จะได้เวลา เปลี่ยนจะได้ง่ายอนาคต ครับผมสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนครบทั้ง46หลอดนะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะใช้งานได้ตามปกติแล้วซึ่งตรงนี้ จากการที่เปลี่ยนหลอดไฟตรงนี้โคมไฟในลักษณะนี้นะครับถ้ามาติดตั้ง ก็คือมันก็ ติดตั้งนอกอาคารได้และในอาคารได้นะครับแต่ถ้า ต้องลองพิจารณาดูการซ่อมแซมตรงนี้นะครับถ้าหากจะไปติดตั้งที่กลางแจ้งนะครับอายุการใช้งาน2ปีหรือ3ปีขึ้นไปเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับอย่างที่ ตรงนี้นะครับเราไม่สามารถ เปลี่ยนเองได้เลยนะครับถ้าไม่มีเครื่องมือนะเพราะว่าโคมมันเป็นอลูมิเนียม นะครับเวลาเจอฝนเจอความชื้นอะไรเข้าไปมันมีโอกาสเป็นขี้ตะกันทำให้เกาะแน่นนะครับแน่นมากๆเลย ตรงนี้ก็เอามาเป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม2สิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ